สวัสดีครับแฟน FC ที่ทางบ้าน ทั่วประเทศ อยู่ดีมีแห้งเมื่อทุกคนนะครับ เมื่อวานนี่เป็นไดน้อซุ่มแฟนฮานอยทั้งหลายแฟน FC ก็คงที่ได้ทั่วหน้าทั่วตากันเนาะ
47ออกเฉพาะกิจ
47ออกเต็มๆเฉพาะจิตแล้วก็มาธรรมดาอีก26เต็มๆมื้อนี้ก็เช่นเก่าก็เช่นเคยครับแฟน
เฉพาะกิจบอกเขาเจ้า
FC มื้อนี้ปู่ฤาษีก็มาให้ เพิ่งออกก็ได้2มื้อนี้แหละครับ ให้ลูกให้หลาน
สามมื้อนี้
3มื้อนี้
สองมือมากเขา
บ่เคยออก อากาศฮานอยจักเที่ยเพิ่งออก ให้ลูกให้หลานเพื่อเป็นของขวัญกำนันกับลูกกับหลานที่แฟน FC ที่ชอบข้อหวยทั้งหลายหรือว่า คู่หวยฮานอยนี่แหละ ปู่ฤาษีก็มาให้เพื่อได้เป็นแนวทาง ย้ำ เพื่อเป็นแนวทางให้กับแฟน FC ทั้งหลายเพื่อได้เสี่ยงโชคเพื่อได้มี โชคมีลาภ เพราะว่าเลขตัวนี้เป็นเลขเป็นเงินเทวดา สูตรนี้เป็นสูตรลับเฉพาะ เป็นสูตรลับเฉพาะ ช่วงสลับช่วงที่เข้าพรรษาเข้าพรรษาอยู่ เข้าพรรษานี่ปู่คิดว่าคงแม่นอยู่ดอก ผู้ได้ซื้อก็คงได้กินได้อยากคงบ่ขาดบ่เขินดอกว่าปู่ว่าเนาะ หวยฮานอยนี่มันเป็นหวยที่ ผู้ลางคนก็ว่าเล่นยากผู้ลางคนก็ว่าเล่นง่ายแต่ว่าปู่คิดว่า แต่ผู้ลางคนจะใส่สติใส่ปัญญาใส่ความคิดน้อยหนึ่งปู่ว่าหวยฮานอยคงบ่ยากเกินที่เฮาความคิดดอก ว่าสูตรนี้เป็นสูตรลับสูตรลับเฉพาะ ที่บ่มีที่บ่คือผู้ใดล่ะครับผู้ใดบ่คือปู่ <coughs> แต่ละคืนแต่ละมื้อแต่ละคืนปู่นั่งเฮ็ดให้นั่ง เฮ็ดให้นั่งภาวนาให้ ปู่คิดว่าอยู่ในจำนวนนี้4 ฮานอยนี่เลข7คู่นี่เอาอยู่ครับแฟน FC ทั้งหลาย ปู่คิดว่าคงจะบ่เกินที่ปู่เขียนไว้ให้ดอก มื้อนี้ปู่มี ช็อตเด็ดมาให้มื้อนี้ นี่ก็คือหวยฮานอยมื้อแลงนี่
สามน้อย
ทั้ง3น้อยนะลูกหล่ะ
หรือผู้สิซื้อสี่น้อยก็ได้เฉพาะกิจ
4 น้อยก็ได้4น้อยก็ถือชุดนี้4น้อยเอาอยู่ซื้อชุดเดียวนี่ได้ทั้ง4 4 5น้อย ทั้งพิเศษ ปกติ
เฉพาะจิต
เฉพาะกิจแล้วก็
VIP
VIP ซื้อได้โดยไม่ต้องตัดทิ้งถ้าชอบถ้าไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออก ปูว่าบ่ต้องตัดออกเจ็ดคู่นี่ปูว่าเอาอยู่4 5น้อยนี่ บ่ต้องไปย่าน ผู้ละคนมักกลับก็ได้บ่มักกลับก็ได้แต่ว่าปูว่าคันกลับก็ดีแต่ว่าลงทุนหลายแต่ว่าสำหรับ ผู้มีทุนน้อยไม่ต้องกลับก็ได้ที่ว่าปูวงกลมให้เน้นๆให้นี่ก็คือ63 73แล้วก็42 สำหรับเลขชุดนี้ ปู่คัดพิเศษออกจากใจให้ลูกให้หลานแฟน FC เพื่อตอบแทนบุญคุณสำหรับลูกหลานที่ได้เคยสร้างวัดสร้างศาลา ที่ได้ซอยร่วมทำบุญนำปู่เนาะให้กับพระครูเพิ่น มีหยังกะ แล้วแต่ลูกแต่หลานเด้อ
มีตัวแน่ๆอะไรเบิดสุดโต
สำหรับหวยฮานอยมื้อนี้มื้อแลงนี่มี851 3ตัวนะครับ3ตัวเม็ดเดียวคือ851ตัดเล่นด้วย2ตัว ก็คือ51กับ81
85
แล้วก็85แล้วก็2ตัวมี63 14 75 42 35แล้วก็95พิเศษเน้น73
ชั่วโมงกลมไว้บอกไว้
ซุ่มวงกลมไว้นี่เน้นๆเลยมันเถอะปู่ให้ ฟันธงเลย เลขชุดนี่ฮานอยเจ็ดคู่นี้เอาอยู่สำหรับ4ฮานอย ไม่บนก็ล่างผู้คิดว่าสิออกล่างหลายกว่าบน แต่ว่าบนก็มีโอกาสออกได้คือกัน เพราะมันมาเลขมันบ่แน่นอน สำหรับเบอร์ไม่ไรกะที่เพิ่นมาถ่ายทำให้ปู่มื้อนี้ก็มี061 072 6897 061 072 6897 พระรวยบ่
ช่องสอพาโชค
ช่องสอพาโชค ช่องนี้ช่องมหาเศรษฐีไผเบิ่งแล้วร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผล ไผเบิ่งช่องแม่ไร่พารวย
ฝากช่องแม่ไร่พารวยกับพศพาโชคนำ
ฝากช่องแม่ไร่พารวยได้เด้อ
เป็นช่องน้องใหม่
เป็นช่องน้องใหม่ในวงการ
ช่องสอพาโชค
กับช่อง สอพาโชคผู้นำทางให้แล้วก็ทุกๆช่อง
หวยฮานอยปู่ฤาษีเสออกอากาศในช่องสอพาโชคนำ
เพราะว่าหวยฮานอยของปู่ฤาษีนี่ก็จะออกในช่องของพศพาโชค
แล้วก็แม่ไล่พารวย
เพื่อนให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเพื่อว่าดีก็เดาครับพี่น้อง เพราะว่าช่องสอพาโชคเรากะพาให้พี่น้องเรากะสร้างบุญสร้างกุศลมาหลายแล้วมักทำบุญตัวช่องสอพาโชคมักทำบุญทำทาน วัดใดเราก็ไปหมดนั่นล่ะวัดใดก็ไปหมด เรามักทำบุญทำทานตัวกับครอบครัวเราเป็นคนใจบุญ แล้วก็ขอฝากช่องแม่ไร่พารวยเด้อยังเป็นช่องน้องใหม่มื้อนี้ได้มาถ่ายทำให้กับปู่ฤาษีอินทร์ดำ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงพอสอพาโชคน่ะถึงแม่ไร่พารวย
เอาสรุป
ให้ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ห้าน้อย
สรุปบัดนี้หวยตัวนี้เด้อมื้อแลงนี่ หวยฮานอย3ตัวเม็ดเดียว851ทั้ง4ฮานอยเอาอยู่ แล้วก็2ตัวมี63 14 75 42 35 95พิเศษวงกลม73เน้นๆกับ63มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อเน้นๆ3คู่นี่
ค่ะ แฟน FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
ใครเบิ่งแล้วเบิ่งช่องแม่ไล่กับเบิ่งช่องสพารวยกะ กดคอมเมนต์เด้อ กดติดตามให้แน่ กดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับเด้อปู่ฤาษี ขอ อนุโมทนาให้ลูกให้หลานแฟน FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทย จงมีโชคมีลาภ จงมีบุญวาสนาบารมีทั้งหลายให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อให้โชคดีมีชัยมือแรงให้ลูกหลานซื้อแล้วให้ได้มีโชคมีชัยให้ได้มีลาภ
บอกมือพ่อมื้อนี้ วันที่9
มื้อนี้วันที่9ของวันที่ 9กันยายนมื้อนี้เป็นมื้อโชคดี 9ดี10ดีครับพี่น้อง
กันยายน 2000 9 กันยายน 2565เด้อค่ะมื้อนี้แม่ไล่ถ่ายคลิปของปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะฮานอยเมื่อวานก็เขาปังๆเมื่อก่อนก็เขาปังๆค่ะมื้อนี้แฟน FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใด สงสัยอีหยังโทรมาหาแม่ไล่ได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์แม่ไล่ก็0610726897ค่ะหรือช่องพอสอผ้าโชคค่ะเบิ่งช่องนั้นก็ได้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ไล่ได้ถ่ายคลิปของฮานอยของปู่ฤาษีเดี๋ยวให้ปู่ฤาษี หวยลาวมึงดูบาดเนี่ยเอาหวยลาว
วันนี้มาหวยลาวอยู่ในคลิปเดียวกันครับบ่ต้องเปิดไปหลายคลิปเบิ่งคลิปเดียวแล้วคุ้มค่าเพิ่นว่า คุ้มค่าทุกเวลาบ่ได้เสียเวลาไปเปิดเบิ่งช่องอื่นนำ ดูช่องเดียวแล้วจะได้ทั้งสองอย่าง ยิ่งปืนนัดเดียวเพิ่นว่าได้นกสองตัว <laughs>
อันนี้หวยลาว
อันนี้หวยลาวพัฒนา
แรง
มื้อแลงนะครับได้หวยลาวหวยลาวให้เบิ่งจ๋าๆเลยโดยสิบ่พูดพร่ำทำเพลง แล้วก็สิบ่มีลีลา เปิดปุ๊บบอกปั๊บทันที
นี่ตัวไหนแน่บอก
หวยลาวสำหรับเย็นนี้ เน้นเน้นเม็ดเดียว542เน้นเน้น542 42แล้วก็42เน้นเน้นตัดเล่นด้วยนะครับ542สองตัวก็มี62 85 47 53โดยเฉพาะเน้นเน้นเม็ดเดียวก็คือ73เม็ดเดียว วงกลมไว้นี่3ตัวมี73 53 62ผู้คิดว่าเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ เรียกชุดนี้วันเถอะ เม็ดน้อยๆอันน้อยๆ คือหวยลาวตัวนี้คือปูคัดพิเศษสูตรพิเศษ สูตรตัวนี้ปู เป็นสูตรลับ ตอบแทนบุญคุณลูกหลานที่มาสั่งวัดสั่งศาลาซอยปูเด้อกับซ่องพ่อสอยังก็
สอพาโชค
สอพาโชค สอพาผู้ใดเบิ่งซ่อง สอพาโชคแล้วสิร่ำร่ำรวยๆมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลตัวแล้วเว้าดีดีตัวพ่อสอ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อสอเอ้ย ที่ได้ช่วยออกอากาศ ให้ลูกให้หลานแฟน FC ได้เบิ่งกันทั่วประเทศไทยย้ำ เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกหลานดีเข้าก็เฮาเดาได้อพี่น้องเด้อ
ย้ำหวยลาวอีก
ย้ำ หวยลาวเย็นนี้ ก็คือ542เน้นๆเม็ดเดียว สองตัวก็คือ62 85 47 53ย้ำเน้นๆ73ที่วงกลมไว้ ให้มาเรื่องนี้ให้พี่น้องซื้อแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ ให้ถือ ซื้อแล้วก็พอได้กินได้หยังมื้อนี้เป็นมื้อหยังก็เป็นมื้อบุญหยังก็เพิ่นว่า
มื้ออื่นบุญข้าวสาก
มื้ออื่นบุญข้าวสากผู้ใดละซื้อมื้อนี้
มื้อนี้ก็ได้มีโชค
ซื้อมื้อนี้แล้วก็มีโชคมีชัยพอได้บุญข้าวสากพอได้แจกได้ทานตัว
พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
พอได้บุญได้กุศลนำกัน จังไดก็ได้พี่น้องเด้อ
เอาสรุปบัดนี้สรุปหวยลาวกับหวยฮานอยให้แฟน FC
ขอฝากช่องแม่ไล่พารวยไว้เด้อยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่ฝากอยู่กับพศพารวยนี่แหละ จังไดก็ได้ฝากพี่ฝากน้อง จังไดก็ได้กะ ช่วยสนับสนุน
บอกเบอร์โทรเพิ่นนำแน่ถ้าเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นโทรมา
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อสำหรับเบอร์ โทรปู่ฤาษีอินทร์ดำก็มี091 376 2351น่าเรียก351มันคืองามกันเลยเนาะ091 376 2351เด้อปูเบอร์ปู่ฤาษีอินทร์ดำคันมีหยังบ่เข้าใจก็โทรถามพศก็ได้หรือว่าแม่ไล่ก็ได้เด้อ ส่วนมากกันปู่บ่ได้รับก็โทรหาพศก็ได้แม่ไล่ก็ได้ บางทีปู่มีธุระปู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาสรุปเรียกมานี่สรุป
เอา
เรียกลาวเย็นนี้เน้นๆก็คือ542เน้นๆ542 2ตัวก็คือ62 85 47 53พิเศษวงกลมไว้ก็คือ73ทีนี้สรุป หวยฮานอย หวยฮานอยในบัตรพี่น้องเด้อเบิ้งคลิปเดียวได้ถึง2คลิป ดูคลิปเดียวจบทั้ง2คลิปสรุปหวยฮานอย ก็มีเม็ดเดียวก็คือ851 2ตัวก็คือ63 14 75 42 35 95พิเศษ73เหมือนเดิม หวยฮานอยกับหวยลาวมันสออกตัวเดียวกันคือ73นี่แหละพี่น้องปู่ฤาษีมั่นใจ มื้อแลงนี่เด้อเย็นนี้เอาให้ได้ทั้ง4ฮานอยทั้งพิเศษปกติแล้วก็ VIP แล้วก็ เฉพาะกิจ4ฮานอยเอาอยู่ เลขชุดเดียวนะครับไม่ต้องตัดทิ้ง ซื้อชุดเดียวโดยไม่ต้องซื้อชุดอื่น ให้พี่น้องมั่นใจเด้อเพราะว่าปู่ ให้แฟน FC ทั่วประเทศไทยให้เบิ้งตัวนี้ แล้วก็เรียกตัวนี้บ่หลายคู่ดอกพี่น้องสำหรับผู้มีงบน้อย ซื้อแต่ในวงกลมก็ได้หรือจะซื้อหมดคือชัวร์ๆก็คือซื้อหมดทั้ง7คู่ ชัวร์ๆซื้อแล้วสบายใจได้พี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ก็อันนี้ก็คือหวยลาว บัดนี้หมายเหตุก็ให้พี่ให้น้องเด้อสุขูสุคนมื้อนี้
เอาบัดนี้
ปู่ฤาษีก็มาให้ โชคให้ลาภลูกหลานเคยให้ตั้งแต่โชคลาภหวยใหญ่หรือว่าหวยรัฐบาล บัดนี้ปู่ฤาษีก็ สิมาให้หวยฮานอยกับหวยลาวให้ลูกให้หลานเพื่อได้เป็นแนวทาง ย้ำ หวยลาวหวยฮานอยปู่ให้เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานเด้อซื้อแล้วจงมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลซื้อแล้วจงมีโชคมีลาภซื้อแล้วให้ได้เงินสมมุ่งมา่ปรารถนามืออื่นเป็นมือบุญเข้าประดับดิน แต่เพื่อเวลาบุญเขาจัด ให้ลูกให้หลานเด้อซื้อแล้วให้มีโชคมีลาภมื้อนี้ให้ได้เงินได้ทอง
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อหวยลาวค่ะนี่
ซื้อแล้วพอได้เงิน พอได้โชคได้ลาภพอได้ไปซื้อของได้ทำบุญทำทานมื้ออื่นเนาะสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษี ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายที่ได้เขามาติดตาม
อันนี้หวยฮานอยค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
ที่ได้เขามาเบิ่ง เขาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไลกับพ่อสอพาโชคนำเด้อจังไดก็ได้ก็ขอให้ลูกหลานจงมีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเด้อลูกหลานแฟนที่ได้เขามาเบิ่งปู่มื้อนี้ ปู่ก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใด บ่คือช่องอื่นช่องนี้ก็เป็นช่องน้องใหม่อยู่ สลับออกกันนี่ปู่ก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดดอกเว้าบ่ค่อยเก่งคือเพิ่น
ค่ะ
ปู่ขออวยพรให้ลูกหลานจงมีอายุมั่นขวัญยืนมีพลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์และอย่าทุกข์อย่าจน
สรุป
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนั่งสุขขังพลังเด้อแฟนในที่สู้คู่สุคนสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ สาธุอันนี้ค่ะแม่ไล่ ขอให้แฟน FC ทางบ้านรวยๆ